สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้าน แม่ย่านะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย ตอนนี้เขาไปโตเกียวกันหมดนะจ๊ะ ไปโตเกียวนะคะ ไปธุระจ้า เหลือเราอยู่คนเดียว เดี๋ยวพามาบุกสวนซะหน่อยเนาะ ไม่ได้บุกกันนานเนาะ วันนี้มีอะไรให้เก็บบ้างนะ เดี๋ยวเข้าสวนนะ ส่วนมากก็จะเป็นสวนแม่ย่าเนี่ยเลยจ้า เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ปลูกอะไรนะคะ เรา ปีนี้เราไม่เราไม่สบายนะคะเพื่อนเราป่วยนะคะ ไม่ไม่ได้ป่วยจิตนะคะ ป่วยร่างกายภายนอกเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไม่ได้ป่วยจิตเลยจะแล้วจะบอกทำไมเนาะ <laughs> ว่าเผื่อมีคนคิดว่าป่วยจิตอะนะคะนี่ค่ะ ก็เลยไม่สามารถทำสวนได้นะ เขาห้ามแบบดินอะไรอย่างเงี้ยกระเด็นใส่ตาเราอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยไม่ได้ทำสวนจ้าก็เลยก็เลยไม่มีพืชผักอะไรเลย มีแต่หญ้าเนี่ยค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มทำได้แล้วล่ะ แต่มันก็เกินเวลาแล้วนะคะ เกินเวลา เดี๋ยวพาไปดูเอ่อดอกไม้ก่อน พาไปดูดอกไม้ก่อนนะ คือเอ่อต้นไฮเดรนเยียนะคะแม่ย่าตัดออกไปแล้วนะ นี่ค่ะ พอมันเป็นดอกแล้วเราเขาต้องตัดออกแบบนี้เพื่อนใครจะตัดไปปักชำก็ได้นะ ช่วงนี้เนาะแต่เราปลูกเยอะแล้วนะ เนาะตัดออกนะ เวลาหน้าหนาวมาเขาจะได้ไม่ไม่หักไม่ล้มอ่ะนะ อันนี้ก็คือดอกมูกุเกะนะคะหรือดอกชบาจีนอีก เป็นดอกสัญลักษณ์ของอ่าประเทศเกาหลีนะคะ ดอกประจำชาติของประเทศเกาหลีจ้ามูกุเกะนะคะ เป็นชบาจีนอีกอย่างหนึ่งนะนี่ค่ะสีชมพูดอกใหญ่มากเลยดอกยาวใหญ่เท่าแขนนะนี่เห็นนะเหมือนดอกชบาเลยไหมเหมือนเลยค่ะ ก็จะมีอยู่นะคะ มีด้วย แตงนะคะ เมื่อวานเก็บไปสองลูกโบไม่ยากเก็บแจกไปหมดแล้วนะ เราได้สองลูกนะอะไร อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะ เดี๋ยวเก็บเลยโหไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีออกอีกตอนนี้นะ เจอตรงนั้นอีกสองอันเดี๋ยวพันเพื่อนไปดูนะ ดอกอันนี้ก็สวยดีค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยอันนี้ดอกพระพลึง พระพลึงแมงมุมอะนะ แต่เป็นสีชมพูนะ เดี๋ยวมันจะออก ตอนแรกมันจะเป็นสีชมพูแล้วมันก็จะเป็นสีแดงหรือเปล่านะ นี่ค่ะ ดอกไม้ <coughs> ดอกพระพลึงแมงมุมเนี่ยค่ะ ที่ใครเคยดูคิเมซุโนะใหญ่บะนะ มันจะเป็นพระพลึง พลับพลึงแมงมุมแดงใช่ไหม Red Spider ใช่ไหมเออ แต่ ก็คือดอกเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะ มันคือดอกไม้ชนิดนี้แหละ แต่ที่ มูซังตามหาเนี่ยมันคือพลับพลึงแมงมุมสีน้ำเงินนะคะ หรือดอกฮิกัมบานะนะคะ ดอกฮิกัมบานะสีน้ำเงิน ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงอันนั้นเพื่อน เออ ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านแม่ย่านะ บรรยากาศบ้านๆนะ ดอกหงอนไก่ก็ยังมีนะ ดอกบานไม่รู้โรยก็ยังมีอากาศตอนนี้ก็สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้าองศาประมาณนั้นนะคะ ไม่ถึงสี่สิบแต่ก็ร้อนอยู่ อันนี้เป็นคือจังทำเสร็จแล้วนะ คือจัง คือจังสุสานคือจังนะเนี่ยตรงนี้ค่ะทำเสร็จแล้วลูกชายเขามาทำนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกพลับพลึง สีชมพูนะ ดอกเอ้ยไม่ใช่พลับพลึง ดอก ชบาจีนสีชมพูเพื่อนเห็นไหมเนี่ยสีชมพูนะอ่า บานไม่รู้โรยนะ ยังไม่ ไม่รู้โรยจริงๆเลยนะ ต้นยังโอเคอยู่นะ ต้นดอกไม้ เราตัดไปไหว้วันไหว้บรรพบุรุษค่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดู พาไปหักไอ้นี่อีกนะ นี่ นี่คือ แอสพารากัสนะ เราหักไปเลย แม่ย่าไม่อยู่แม่ย่าไปโตเกียวแล้วเราก็หักไปเลย โอ้ <laughs> ไม่ใช่หรอกเราเดินมาเข้าสวนพอดีไง ก็เก็บไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ เสียดาย วาซาบิบกนะเพื่อน วาซาบิบก นั่นปลูกบนบกแบบเนี้ย เนี่ย ส่วนนี้เป็นฟักทองจ้ะ นี่สวนแม่ย่านะจ๊ะ กระเจี๊ยบฝั่งโน้นเนาะ นี่เป็นแตงกวาเนาะ แตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาว พันธุ์ไทยนั่นแหละ แต่แกมาปลูก เราเอาเม็ดมาจากเราหลายปีแล้วก็มาปลูก ลูกไม่ค่อยใหญ่นะ ของแม่ย่าไม่ตายแต่ของเราตายเนาะ แม่ย่าอาจจะรดน้ำ คือแครอทนะจ๊ะ แครอท เผือกจ้า เขือม่วง มะเขือม่วงลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆน่าเก็บดีจัง น่าไปทำแบบมะเขือดองอะประมาณเนี้ย นี่มันออกรุ่นมารุ่นใหม่เห็นไหมเนี่ยเพื่อน ลูกประมาณเนี้ยอร่อยอะ เป็นมะเดื่อจ้า ฟิกลูกฟิกนะคะ หรือมันเรียกง่ายๆว่ามะเดื่อญี่ปุ่นนะจ๊ะ ต้นนี้ ต้นนี้ดกหรือเปล่านะ ต้นนี้ก็ดกอยู่นะ ดกอยู่จ้ะ มีอยู่ แต่ต้นฝั่งนู้นดกกว่า ปีนี้ดกจ้ะ ปีที่แล้วไม่ค่อยดก นี่อันนี้เป็นพุทราที่มันเม็ด มันร่วงแล้วมันงอกเนาะส่วนต้นมันต้นใหญ่ต้นเนี้ยที่เคยเก็บอะแกตัดทิ้งไปแล้วเนาะแต่ไอ้ต้นที่มันงอกมานี่คือพุทราทั้งหมดเลยอะ เออ แกถ้าแกไว้ให้มันโตก็ดีเนาะ นี่เราจะได้เก็บกินนะอ่าแต่เป็นแบบลูกเล็กนะ พุทราจีนลูกเล็กนะไม่ใช่ลูกใหญ่ เล็กแต่ก็อร่อยดีนะเพื่อน ข้างหลังนี่ก็ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดินอ้อมไปฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะนี่เจอชบาจีนอีกแล้ว เราก็พาเดินดู เปลี่ยนบรรยากาศ อัปเดตบรรยากาศเรื่อยๆอันนี้กีวีออกลูกหรือเปล่า เดี๋ยวดูซิดูซิ มีลูกไหมเนาะ ปีที่แล้วมีอยู่นะแต่ต้องไปบงไปบ่มอะไรไม่รู้ อ่ะ ต้องไปบ่มนั่นเพื่อนไม่มีเลยอ่ะ จะพาไป โหแกเพาะอะไรวะเนี่ย เพาะต้นกล้าอะไรสักอย่างนี่แหละ จะเป็นพวก เอ่อกระหล่ำปีอะไรหรือเปล่านะ เริ่มเพาะต้นกล้าผักหน้าหนาวแล้วเพื่อน แต่พวกผักหน้าหนาวเนี่ยลุงปลูกปลูกเก่งนะแต่เราจะปลูกพวกผักกาดอะไรเงี้ยแล้วไว้ดองไว้ใส่ ใส่โอเบนโตะไปกินข้าวที่ทำงานนะ นี่ มะเดื่อดกมากเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมอ้าวมีลูกสุกด้วยอะไรกิน กินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมโอ้โหแต่ว่าลูกมันไม่ใหญ่หรอเนี่ย นี่ค่ะ ดกอะแต่ลูกไม่โตนะ ใบมันเยอะนี่ค่ะดกมากๆเลยอะ เพื่อนๆดูดกมากๆเลย สุดๆเลย นี่ดูดูดกมากๆเลย ลูกลูกไม่ต้องไม่ใหญ่ก็ก็โอเคอะนะ แต่ลูกใหญ่ก็อร่อยดีอะนะนี่นี่นี่ดูตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมโอ้โห ดูเต็มต้นเลย จะหวานเนื้อมันจะหวานนะไม่มีแมงหวี่ฮะไม่ฝาดนะพันธุ์ ของญี่ปุ่นเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะมันมีหลายพันธุ์อะ พันธุ์ที่แบบจริงๆอะไม่ไม่ไม่รู้นะเพราะอันนี้เป็นต้นของแม่ย่าเขาก็จำไม่ได้หรอก นี่เต็มเลย บ้านสวนจ้ะ บ้านบ้านไม่ค่อยสวนแล้วเดี๋ยวนี้ ตัดทิ้ง พี่แกตัดทิ้งอะไรหรอกแกไม่อยากแบบแกเตรียมไว้แบบเผื่อแกเป็นอะไรแบบด่วนๆอะไรเงี้ย อุ่น อ๋อแม่ย่าแกก็คิดอย่างนี้แหละ แล้วมันจะเป็นปัญหาให้กับลูกหลานในนี้ไงดูแลยากอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า นั่นแหละความคิดของแกนะ นี่จ้ะ ก็เลยตัดตัดไปเลยนี่ เพียบจ้ะผลไม้ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวจะพาไปตัด องุ่นจ้ะ องุ่นก็ไม่ได้เคยทำค้างไม่ทันแล้วอะ ไม่รู้จะทำแบบไหนอะนะต้องซื้อเหล็กมา มันโตแล้วอะก็ไว้อย่างนั้นแหละ ไว้มันลากตามพื้นนั่นแหละเพื่อน นี่นะ คือ ทำงานยุ่งกัน เพื่อน ทั้งสองตายาย นี่ นี่องุ่น องุ่นจ้าเดี๋ยวเรามาเก็บกัน หวานหรือเปล่าวะชิมดูก่อน พอได้อยู่เปรี้ยวอ่ะ มันยังแบบเขียวๆอยู่อ่ะ แต่ดำๆต้องรอมันอีกนิดหรือเปล่าวะ แต่เปรี้ยวปากอ่ะอยากกินอะไรผลไม้อ่ะ จำไม่ได้แล้วว่าพันธุ์อะไรนะโปรดอย่าถาม ปลูกมาหลายปีมาก น่าจะพันธุ์เคียวโฮเนาะ ลูก อืมจ้ะ เราก็มาเก็บกิน เก็บแบบ ก็ปลูกแบบแบบนี้นะมันคงไม่สวยงามเหมือนคนที่เขาเป็น เป็นปลูก <coughs> ตั้งใจปลูกนะ จะบอกว่าฟาร์มก็ ฟาร์มมันต้องสวยอยู่แล้วเนาะ แต่คนที่เขาดูแลอะไรเงี้ยดี ดีกว่านี้ โอ้ เด็ดเด็ดเอาดีกว่าเพราะว่ามันยังสุดไม่หมดโอเคไว้ให้มันดำกว่านี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นพริกจ้ะ เดี๋ยวจะหักทั้งแบบนี้แหละเราจะกิน เป็นพริกช่อเนาะ พริกช่อหรือพริกชี้ฟ้าจีนน่ะนะพริก ดู เอาทั้งแบบนี้แหละไม่ต้องรอให้มันสุกหรอกค่ะเพื่อนเพราะว่าพริกสุกเรามีแล้วนะ เราซื้อปีที่แล้วยังกินไม่หมดเลยนะ เอ่ออันนี้เราก็จะเอาให้มันเป็นเขียวๆแบบนี้แหละ เพื่อนๆอ่ะ คือเก็บตอนนี้แหละนะ เพื่อนๆอย่าอย่าอย่าดราม่านะอย่าบอกว่าหักทำไมนะเพราะว่า สุดท้ายเราก็ต้องถอนทิ้งอยู่ดีเพราะว่า หน้าหนาวก็ หน้าหนาวยังไม่มาหรอกแต่ว่ามันปลูกให้แบบเหมือนบ้านเราไม่ได้ที่จะให้ผลผลิตแบบสองรอบสามรอบอะนะ ก็เนี่ยค่ะ หักเนี่ยค่ะตัดเนี่ยค่ะ นี่เป็นธรรมชาติของประเทศเมืองหนาวนะ ก็ไม่ไหวหรอกจ้ะ ไม่ไหวแบบข้ามปีหรอกจ้ะ ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะ อ่าคนในพื้นที่ตัวนั้นถึงจะ รู้ดีจ้า นี่โอเคได้แล้วเขาทำอะไรเหมือนอารมณ์เสียนะไม่ใช่นะจ๊ะ ไปก่อน โอ้นี่กะเพราเพิ่งปลูก เพิ่งปลูกได้แค่นี้เพื่อนผักชี ชีลาวอันนี้ใบบัวบกยังไม่ได้ทันได้กินเลย นี่ติดจะยกเข้าบ้านเนาะเพราะว่า มันจะหนาวหนาวแล้วก็มันจะถ้าหิมะตกเยอะเนี่ยมันมันไปนะ มันจะเหลือแค่นี้แหละที่รอดอ่ะ เนี่ยคือไม่รอดนะจ้าเพื่อนเออ มันอยู่ตรงมุมๆข้างๆบ้านมันเลยรอดนะ ส่วน ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งปลูกในกระถางไม่ work จ้ะเพื่อน ผักบุ้งนี่ ปลูกในกระถางต้องให้ปุ๋ยเยอะๆเนาะให้น้ำเยอะๆการปลูกผักในกระถางเนี่ยมันต้องแบบโอ้โหถึงอะ ถ้าไม่ถึงก็เหลืองแบบนี้แหละเออ มันไม่สวยเหมือนเวลาเราปลูกลงดินนะดินที่ญี่ปุ่นมันจะดีไง เออส่วนปลูกในกระถางเนี่ยเราต้องแบบ อาศัยใส่ปุ๋ยอะ ต้องปุ๋ยต้องถึงน้ำต้องถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหลืองออยๆแบบนี้แหละเพื่อนๆเออที่ใครสงสัยว่าปลูก ทำไมไม่งามอะก็ปลูกในกระถางปลูกในกระถางมันจะไม่งามจ้ะ นี่เราเก็บไปใบแบบเนี้ยไปกินกับ ส้มตำก็ได้เนาะเมื่อวานก็ผัดผักบุ้งไปแล้วล่ะเก็บ เนาะ นะเพื่อนๆ ปลูกปลูกในกระถางเนี่ยมันไม่ค่อยงามปลูกลงดินจะงามแต่ถ้าคนอยู่อพาร์ตเมนต์มันก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆอะนะ ใส่ปุ๋ย เตรียมไว้เลยอะนะแบบบำรุงดินปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรแบบจัดเต็มอะ ก็เพราะว่านี่เขาชอบปุ๋ยเนาะชอบน้ำอะไรประมาณนี้นะผักบุ้งอะนะเออ ปลูกลงแปลงเนี่ยเออเราใส่ปุ๋ยครั้งเดียวมันก็โอเคละ มีปัญหาอะไรมาก นี่ค่ะการปลูกผักในกระกระถางนะ ต้องดูแลนะ นี่ บัวบกจ้ะบัวบก เรายกกระถางเข้าบ้านนะจ๊ะตอนหน้าหนาวกระถางนี้แหละ ปลูกแบบปลูกก็ไม่ใบมันแก่นะมันร้อนอากาศมันร้อนแล้วมันแก่แบบเหนียวเหนียวแบบนี้มันไม่น่ากินจ้ะ ต้องใบอ่อนๆเนาะ ชีลาวก็จะปลูกกินก็กินไม่ทันใบ ก็เลยปล่อยเป็นดอกไปเลยเดี๋ยวเก็บเก็บดอกไว้ปลูก เอ้ยเก็บเม็ดไว้ปลูกรอบต่อไปเนาะ จ้ะ กุลงกุหลาบนะจ๊ะ ปลูกปลูกบ้านๆตามภาษานั่นแหละ ปลูกปลูกพงปลูกผักเนี่ย ต้องมีเวลาดูแลนั่นเพื่อน ต้องดูแลว่าง่ายๆเออ เพราะฉะนั้น มันมันไม่มีอะไรง่ายนะบอกเลย นะ มีอะไรง่ายจ้ะ โอ้แต่ถ้าคนแบบ เขาขยันแบบขยันขยันอะก็เอออาจจะได้เนาะแต่เราเหนื่อย ทำได้เป็นอย่างๆอะนะ ไม่สามารถทำได้หลายอย่างเพราะเรา เพราะเราเป็นคน แบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ อ่านี่จ้ะอันนี้ก็โอ้โห เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าหญ้างามนะคะฝนตกหญ้าจะงามนะจ๊ะ นี่รถมาแล้วนะจ๊ะตรงที่รถชนตรงเนี้ย สรุปแล้วเอาไปให้ทาง ตรวจสภาพรถ เขาเช็คดูนะ เเขาตัดสินว่าโอเคนะไม่ต้องไม่ต้องซื้อไฟใหม่ตรงนี้นะ โอ้ดีใจมากเลยถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณหนึ่งแสนเยนนะนะ หนึ่งแสนเยนก็ประมาณสามหมื่นบาทสองหมื่นกว่าบาทนะ อ่าถ้าเป็นเก่าหน่อยก็ห้าหมื่น ห้าหมื่นเยนนะนะโชคดีที่บอกไม่เป็นไรนะนี่แต่ถลอกนะเพื่อนนี่ ชนแรงอยู่ เสาร์นี้เพื่อนเสาร์นี้เลย วันนั้นคือ ไปหาหมอแล้วหมอหยุดไงแล้วก็ เครียดไอ้ไม่ได้เครียดหรอก เออก็คือเรียก <laughs> น่าจะเรียกว่าเครียดนั่นแหละ แล้วก็เลยไป กลัวไม่ได้ใบ ใบจากหมอนะเพราะว่ามันหยุดเหมือนสิ้นเดือนพอดีแล้วก็ไปที่ทำงานแล้วก็กลับมาก็ชนเลยเนี่ยนะตรงนี้นะโอ้โห จะมีไอ้กรวยวางอย่างนี้แต่กรวยมันแตกไงสงสัยโดนไปหลายรอบ แต่ก็เลยไปทิ้งก็เลยโดนเลย สายตาก็ยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคำว่าไม่เป็นไรบอกเลยว่าเป็นจ้ะ ถ้าเราไม่แน่ใจนะให้ถอยออกไปเลยค่ะอย่าแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเป็นดีกว่านะ เอาชัวร์ดีกว่าไม่เป็นไรนะเออค่ะ ก็จ่ายมา ตรวจสภาพ รถหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเยนนะหลังนี้ก็ ชนเหมือนกันเขาก็บอกมันเอียงแต่เขาแบบแก้ให้ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็เช็คให้อะนะ ก็นั่นแหละค่ะ หนึ่งหมื่นเยนจ้าเป็นเงินนี่เป็นดอกดาวดึงนะจ๊ะ ดอกดาวดึงออกดอกหลายดอกแล้วแต่เพิ่งมาถ่ายให้ดู ปลูกจากหัวนะคะดอกดาวดึงเนี่ย สวยเนาะบ้านเรามีนะตามป่าเนาะ ตอนเด็กๆเคยเจอตามป่านะ ส่วนอันนี้จะเป็นดอก อ่าคุณนายตื่นสายนะ เป็นตระกูลนะคุณนายตื่นสายหรือดอกแพร่เซี่ยงไฮ้อะแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ามอสคิคุคิคุเป็น แปลว่ามอสเป็นคิคุแปลว่าดอกเบญจมาศใช่ไหมเหมือนไหมเหมือนดอกเบญจมาศใช่ไหมสวยดีเนาะ เหมือนพลาสติกเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวกันจะปลูกให้มันเยอะๆกว่านี้นะ ซื้อกระถางมาแล้ว เป็นคุณนายตื่นสายแบบ สไตล์ดอกเบญจมาศนะสวยดีนะ พาไปดู อ่าดูโมโมะนะคะหรือลูกท้อลุงบอกว่าลูกท้อออกลูกไหนวะ ทำไมเราหาไม่เจอลุงลุงบอกว่าลูกท้อออกลูกตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้ หาเจอบ้าง อันนี้ก็คือต้นลูกท้อหรือต้นภาษาญี่ปุ่นเรียกโมโมะนะคะ ก็ต้นแม่มันเนี่ยหักไปแล้วนะคะคือไม่ได้ตัดนะเขาล้มเองอะนะนี่อันนี้เป็นแบบกิ่งเขาไม่ตายกิ่งเขางอกออกมา ใหม่นะ โคนมันอะเราไม่ได้เอาโคนมันออกไง ออกพลับพลึงสีชมพูนะ กันเพื่อนเดี๋ยวเย็นๆจะมาถอนหญ้าหน้าบ้านสักนิดนึงนะ แบบไม่ได้ทำเป็นอาทิตย์เลยอะตั้งแต่ ไปงานเอ็กซ์โปมาก็ ไม่นะแล้วก็ไม่ว่างเอารถไปแบบไปเช็คไปตรวจสภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้แหละจะมีเวลาว่างนะคะแล้วลุงก็ไม่อยู่ด้วยนะ อ่า โอเคจากคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า